วันนี้เราจะเปิดบ้านพาทุกท่านชมภายในของบ้านสำเร็จรูประบบพรีแฟบกันค่ะ บรรยากาศภายในประกอบไปด้วย ห้องนั่งเล่นที่มีขนาดกว้างขวาง สามารถวางชุดโซฟา ชั้นวางทีวี หรือเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งได้ชุดใหญ่เลยค่ะ ถัดมาอีกนิดเป็นห้องสำหรับเตรียมอาหารค่ะ ในส่วนของห้องนอนเป็นห้องที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ มีระเบียงห้องด้วย ห้องน้ำในตัวก็มาค่ะ สะดวกสบาย และสำหรับห้องนอนของบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 2 ห้องค่ะ และห้องน้ำอีกหนึ่งห้องไว้สำหรับรับแขกและผู้มาเยือนบ้านเราค่ะ อยากมีบ้านที่แสนอบอุ่นสักหลังเพื่อพักอยู่กับคนที่คุณรัก ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรออีกต่อไป บ้านสำเร็จรูประดับพรีเมียม สวย หรูหรา มีระดับหลังนี้ เราติดตั้ง 1 วันเสร็จค่ะ ที่ P95